ซ้ายกับกระตุกอยู่ยิบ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 อยู่ อาจจะมีโชคทางอื่นเนอะพี่นะ พรุ่งนี้น้องจะไปศาลคดีสวนหวายด้วยแหละ บางทีท่านเปาอาจจะบอกว่า นางแจ๊ะ เจ้ายังไม่คู่ควรที่จะต้องจ่ายค่าเสียหายค่าอะไรทั้งสิ้น เจ้าจงกลับบ้านไป พร้อมกับพลมาลัย กลับไปช่วยกันตัดหวายขายก่อน <laughs> สาธุเลย นะ พี่บรรเพ็ญ ใช่ไหม ท่านเปาอาจจะบอกว่า แจ๊เอ๋ย เจ้าไม่มีความผิดอะไร เจ้าจงกลับบ้านไป แล้วบอกพลมาลัยให้กลับไปทำกินที่เดิมได้ <laughs> พรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะ ขอบคุณค่ะพี่จิติมา น้องก็พูดไปงั้นแหละ ให้คนอื่นมาได้คอนเทนต์กันเนอะเนาะพี่อนิสานะ ให้ไอ้คำไหลมันได้คอนเทนต์กัน มึงจะหวังยัง <laughs> นะโอ้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็นะพี่วันเพ็ญนะ แต่ว่าพรุ่งนี้น้องไปสู้เรื่องค่าสินไหมก่อน ยังไม่ได้ตัดสินหรอก แต่ว่ามันไม่แน่นะ เพราะว่าพี่แนนกอดกอดค่ะ โอ้ยแล้วเราจะมาจอดตรงอึกกระทึกทำไมเนี่ย ไม่ชอบเท่าไหร่นะ ต้องมาตะ <laughs> แม่ทัพไหนหงอยอะพี่บี พี่พี่มาดูหนังไหมแม่ยาน โอ้ยแม่ แม่หนูจะฟานชวนชายมาดูหนังนี่หนูลูกจะชวนหนุ่มมาดูหนังนี่แม่ดูดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ แม่ หนูยิ้มได้ไหม หนูยิ้มได้ไหมแม่ เมื่อก่อนนี่หายใจแรงก็ไม่ได้นะทำอะไรแจ๊ก็ผิดไปหมดเลยเมื่อก่อนนะนะตอนนี้หนูยิ้มได้ไหมเนี่ย อีผู้สูญเสียทำหน้าไม่น่าสงสารแล้วกูจะทำหน้ายังไงล่ะกูหน้าดำนี่ <laughs> พี่สุทธิสาสวัสดีค่ะ นี่แม่มากำลังแบบกำลังบิ้วชวนผู้ชายมาดูหนังนี่แม่ก็มาเลย หมดกัน <laughs> พี่อนิสาสวัสดีค่ะ เยอะๆค่ะ ห้ามยิ้มนะเธอเป็นผู้สูญเสีย ทำยังไงดีล่ะแม่พี่สมจิตสวัสดีค่ะ เมื่อก่อนนี่หายใจก็ผิด ตอนนี้มันกลับกันทุกสิ่งทุกอย่างยิ้มก็ไม่ได้ทำหน้าเศร้าก็หาว่านะ เมื่อก่อนนี้นะ ตอนนี้ก็ถ้าทำหน้าเศร้านะเธอก็จะถูกกล่าวหาว่าเรียกร้องความสงสารเพื่อที่อยากได้เงิน ถ้าเธอยิ้มเขาก็จะว่าทำตัวไม่เหมาะสมเหมือนฉันตอนนั้นเลย ใครไม่เข้าใจฉันเข้าใจ แต่ว่ามันเป็นวิบากกรรมยอมรับไปเถอะ คนมันไม่ใช่หายใจก็ผิดนะ เต้นมะลิงกิงกองก็ไม่ได้นะตอนนี้น่ะ เออ จะไปเล่นมันลิงกิงกองก็ไม่ได้นะ ใช่พี่อนุรักษ์ เมื่อก่อนนี่นะ อีแจ๊ก็นั่งหน้าดำอยู่ พวกมึงก็ไปเต้นบีบอย พวกมึงก็ไปเต้นมะลิงกิงกอง พวกมึงก็ไปเต่างอยเต่างอยกันอยู่ <laughs> ไม่กูก็โคตรทั้งโกรธทั้งเศร้าเลย นะ ใช่ไหมพี่พี่ เมื่อก่อนนี่แจ๊ก็ได้แต่นั่งมองนะหืมเต้นบีบอยเชียวนะมึง แหม เต่างอยเชียวนะมึง กูก็ได้แต่นั่งเบะปากอยู่เงียบๆ <laughs> หน้าดำเฉยๆยังผิดเลย ไม่น้องเนอะ แค่นั่งหน้าดำก็ผิดเลย เจอข้อหาอิจฉาเข้าให้นะแจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดพ้นหรอกก็ยังแบบว่าเยาะเย้ยเขาใช่ไหมเนี่ยมึงเยาะเย้ยเขาใช่ไหมเปล่าว่าชีวิตกูเป็นอย่างนี้นะ อืม วายน้องเมฆแค่คิดในใจก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรแล้วเนี่ย วันนี้จะซื้อเลขอะไรดีวะ เมื่อเช้าอ่ะ ด้วยความที่ว่านอนไม่หลับนะ ก็ตื่นสาย ฝันว่า ชมพู่กลับมา ฝันว่าตำรวจพาชมพู่กลับมาที่บ้าน น่าจะเป็นเลขเดิมกลับมาหรือเปล่านะสองแปดแปดหรือเปล่านะเมฆนะ สาธุพี่จงถูกรางวัลด้วยเถิด พี่ซื้อเลขอะไรอ่ะนะ ฝันว่าชมพู่ไปแล้วชมพู่กลับมา ฝันเห็นคนตายจะมีโชค น้องไม่ได้ซื้ออะไรเลยพี่สมจิตไม่ซื้ออะไรสักกระบาทอ่ะ เพิ่งออกจากบ้านตอนนี้ฝนตกแล้วเนี่ย พี่นัทนิชาสวัสดีค่ะ แต่ว่าถ้าพี่กนกกรถูกอ่ะน้องคิดว่าน้องจะได้ตังค์นะ เยอะบอกไม่ได้ ถูกจะส่งไปให้ดูสาธุ <laughs> แต่ว่าถ้าพี่กนกกรถูกน้องต้องได้ตังค์แน่ๆเลยเมื่อเช้าพี่กนกกรมาแต่เช้าเลย เนี่ยตาซ้ายกับกระตุกอยู่ยิบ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 อยู่ อาจจะมีโชคทางอื่นเนอะพี่นะ พรุ่งนี้น้องจะไปศาลคดีสวนหวายด้วยแหละ บางทีท่านเปาอาจจะบอกว่า นาง มาดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรกินหรอก จะว่าไงดีอะ <laughs> ไม่ว่าแหละ วันนี้ก็เหมือนเดิม ดาวตอกตอกไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเหมือนเดิม มาขนวัสดุก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ตรงร้านก่อสร้าง ตอนน้องลงเขามาเนี่ย นี่ ฟังไม่รู้เรื่องนี่แหละเหมาะมาก แต่ว่ามันเป็นวิบากกรรมยอมรับไปเถอะ คนมันไม่ใช่หายใจก็ผิดนะ เต้นมะลิงกิงกองก็ไม่ได้นะตอนนี้น่ะ เออ จะไปเล่นมันลิงกิงกองก็ไม่ได้นะ ใช่พี่อนุรักษ์ เมื่อก่อนนี่นะ อีแจ๊ก็นั่งหน้าดำอยู่ พวกมึงก็ไปเต้นบีบอย พวกมึงก็ไปเต้นมะลิงกิงกอง พวกมึงก็ไปเต่างอยเต่างอยกันอยู่ <laughs> แม่กูก็โคตรทั้งโกรธทั้งเศร้าเลย นะ ใช่ไหมพี่ๆ เมื่อก่อนนี่แจ๊ก็ได้แต่นั่งมองนะหืมเต้นบีบอยเชียวนะมึง แหม เต่างอยเชียวนะมึง กูก็ได้แต่นั่งเบะปากอยู่เงียบๆ <laughs> หน้าดำเฉยๆยังผิดเลย ไม่น้องเนอะ แค่นั่งหน้าดำก็ผิดเลย เจอข้อหาอิจฉาเข้าให้นะแจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดพ้นหรอกก็ยังแบบว่าเยาะเย้ยเขาใช่ไหมเนี่ยมึงเยาะเย้ยเขาใช่ไหม ตอนนี้ก็ถ้าทำหน้าเศร้านะเธอก็จะถูกกล่าวหาว่าเรียกร้องความสงสารเพื่อที่อยากได้เงิน ถ้าเธอยิ้มเขาก็จะว่าทำตัวไม่เหมาะสมเหมือนฉันตอนนั้นเลย ใครไม่เข้าใจฉันเข้าใจ <laughs> แต่ว่ามันเป็นวิบากกรรมยอมรับไปเถอะ คนมันไม่ใช่หายใจก็ผิดนะ เต้นมะลิงกิงกองก็ไม่ได้นะตอนนี้น่ะ เออ จะไปเล่นมันลิงกิงกองก็ไม่ได้นะ ใช่พี่อนุรักษ์ เมื่อก่อนนี่นะ อีแจ๊ก็นั่งหน้าดำอยู่ พวกมึงก็ไปเต้นบีบอย พวกมึงก็ไปเต้นมะลิงกิงกอง พวกมึงก็ไปเต่างอยเต่างอยกันอยู่ <laughs> แม่กูก็โคตรทั้งโกรธทั้งเศร้าเลย นะ ใช่ไหมพี่ๆ เมื่อก่อนนี่แจ๊ก็ได้แต่นั่งมองนะหืมเต้นบีบอยเชียวนะมึง แหม เต่างอยเชียวนะมึง กูก็ได้แต่นั่งเบะปากอยู่เงียบๆ <laughs>